สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง Sigma Solution นะคะ ก็จะมานำเสนอคลิปเกี่ยวกับตัว Process Planning for Progressive Part นะคะ โดยซอฟต์แวร์ที่เราจะมานำเสนอในวันนี้นะคะ จะเป็นตัว FTI Forming นะคะ ซึ่งเราได้เคยทำคลิปสั้นๆ ไว้แล้วอันหนึ่ง อันนั้นจะเป็นลักษณะของตัวที่เป็น Cost and Formability นะคะ วันนี้เรามาดูในเรื่องของตัว Progressive Part กันคร่าวๆนะคะ ในลักษณะของการวิเคราะห์งานประเภทนี้เนี่ย สิ่งที่สำคัญนะคะ แล้วก็จะมาช่วยให้ process ของเราเนี่ยมันดียิ่งขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเราทำการวิเคราะห์ตั้งแต่ตอนต้นๆนะคะ ได้ทำการศึกษาก่อนที่เราจะไปทำการสร้างตัว die ขึ้นมาจริงๆเนี่ย มันก็จะช่วยให้ลดเวลาแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายนะคะ ที่จะต้องมาทำการ trial and error อยู่เรื่อยๆนะคะ และการวิเคราะห์ลักษณะนี้เนี่ยเราสามารถทำแล้วก็ reproduce ได้นะคะ เปลี่ยนปรับเปลี่ยน process อะไรอย่างเงี้ยได้ตามที่เราต้องการนะคะ สิ่งที่เราจะได้นะคะจากการวิเคราะห์งานประเภทนี้เราก็จะทำให้ได้รู้ว่าเราจะต้องมีตัว die อยู่กี่ station นะคะ แล้วแต่ละ step เนี่ยจะมีขั้นตอนหรือ operation อะไรบ้างนะคะ แต่ละอันเนี่ย die size เท่าไหร่ die weight เท่าไหร่นะคะ ต้องใช้ตัวแรงในการ press เนี่ยเท่าไหร่ มี shut height เท่าไหร่นะคะ แล้วถ้าเราใส่ cost ให้ตัวโปรแกรมคำนวณเนี่ย เราจะสามารถได้ตัว tooling cost มาได้ด้วยนะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันก็จะทำให้เรารู้ว่าในการผลิตชิ้นงานขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งเนี่ย เราจะมีค่าใช้จ่าย extra ตรงไหนบ้างนะคะ แล้วก็เราเอาสามารถที่จะเอาข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ไปคุยกับซัพพลายเออร์นะคะ มาดูกันว่า process ที่เราออกแบบตัวนี้เนี่ย มันสมเหตุสมผลไหม แล้วสอดคล้องกับ quotation หรือเปล่านะคะ แล้วก็ในลักษณะงานที่เป็นแบบ in-house นะคะ เราก็สามารถที่จะเอามาพูดคุยกันนะคะ แล้วก็เอามาดูว่าค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นนะคะ เป็นเท่าไหร่ยังไงนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาของตัวซอฟต์แวร์นะคะ อย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะใช้ตัว FTI Forming นะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็มาที่ตัว New Forming นะคะ จากนั้นนะคะทำการเลือกชิ้นงานที่เราต้องการทำการวิเคราะห์นะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวชิ้นงานนะคะที่เราต้องการที่จะทำการ วิเคราะห์ในวันนี้นะคะ เนื่องจากว่า ตอนนี้เนี่ยนะคะสำหรับตัว FTI Forming เนี่ยเขาได้มีการ add ตัว currency นะคะที่เป็น ตัวไทยบาทแล้วนะคะ เราสามารถที่จะมาเซตตัว currency ให้เป็นแบบไทยนะคะ เพื่อที่จะ ได้คุ้นเคยหรือเคยชินนะคะ ก็มาเลือกตรงไทยบาทตัวนี้ได้นะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ทำการกำหนดวัสดุนะคะ ซึ่งในส่วนตรง property นะคะ อันนี้ก็เป็น mechanical property อันนี้ก็ปล่อยไว้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ cost นะคะ ที่บอกว่าถ้าเกิดเรามีการใส่ข้อมูลตรงนี้เนี่ย ตัวโปรแกรมก็จะคำนวณค่าต่างๆให้เรานะคะ อันนี้ก็จะขอใส่ตัวเลขคร่าวๆนะคะ เพื่อให้เห็นเป็นตัวอย่างนะคะ โอเค พอเราใส่ตัว material property แล้วก็มีเรื่องของตัวราคาไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนโดยทั่วไปนะคะ เหมือนคลิปก่อนหน้านี้ที่ทำเกี่ยวกับ formability นะคะ เราก็จะมาทำการ fill hole ก่อนนะคะ รูต่างๆที่ที่ดีไซน์ขึ้นมาเนี่ย เวลาเราจะทำตอนแรกเราก็จะต้องเป็นแผ่นเรียบนะคะ ก็ ใช้คำสั่ง fill hole มันก็จะปิดรูทั้งหมดให้เลยในทีเดียวนะคะ จากนั้นก็มาทำการกำหนด process นะคะอ่า process ก็กดโอเค ตัวโปรแกรมก็จะทำการคำนวณนะคะ ต่อไปเราก็จะมากำหนดตัว punch direction นะคะ ก็เลือก แบบที่เป็น normal to pick point นะคะ อ่า ตอนนี้มัน ทิ่มลงทางด้านล่างนะคะ เราอาจจะ flip มันนิดนึง โอเค เท่านี้นะคะอ่า ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นการกำหนด forming process นะคะ อันนี้เราก็เลือกเป็น form เราก็ทำการ solve ขั้นตอนแรกก็จะ ง่ายๆนะคะ เหมือนที่เคยโชว์ให้ดูนะคะ ก็ตัวนี้เราก็จะได้ตัว blank มาแล้วนะคะ ในตัวสีเขียวข้างล่างนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ถ้าเราอยากจะเช็คนะคะว่า มีตัว formability เป็นยังไงนะคะ เราก็สามารถดูตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ ถัดมานะคะเราก็จะมาดูตัว blank definition นะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของ blank size ที่ได้นะคะ จากการคำนวณนะคะ ตัวโปรแกรมก็จะคำนวณว่ามี ความกว้างเท่าไหร่ ความสูงเท่าไหร่นะคะ ของตัวชิ้นงานเพื่อที่จะขึ้นรูปอันนี้นะคะ ถัดไปนะคะก็จะมาทำตัว progressive nesting นะคะอันนี้ก็จะเป็นงานที่เป็นตัว progressive อันดับแรกนะคะเราต้องกำหนด die plane location นะคะก็ เราก็จะเลือกบริเวณนี้นะคะผิวหลักของตัวชิ้นงานนะคะ ให้เห็นชัดเจนนะคะก็เลือกที่ผิวนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมากำหนดนะคะตัว layout parameter นะคะตัวโปรแกรมเนี่ยจะไกด์เรานะคะว่าแต่ละ step เนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างนะคะในกรณีนี้นะคะเรา จะขอเลือกเป็นลักษณะ one up double side นะคะ one up double side carrier ลักษณะนี้นะคะที่เราจะทำเป็นตัวอย่างในวันนี้ ส่วนตัวพารามิเตอร์ต่างๆอันนี้นะคะก็กำหนดได้เลยปรับเปลี่ยนได้ตามลักษณะที่ แต่ละโรงงานนะคะหรือว่า รูปแบบ ที่ใช้อยู่นะคะก็สามารถใส่ได้นะคะ โอเค เรียบร้อยอันนี้ก็คือลักษณะของ การทำใส่พารามิเตอร์นะคะใน layout parameter แล้วเราก็จะได้ตัวลักษณะของการวางชิ้นงานขึ้นมานะคะซึ่งด้านล่างเนี่ยก็จะมีตัวที่บอกว่า ลักษณะนี้เนี่ยมี material utilization เท่าไหร่นะคะเป็น part utilization เท่าไหร่อันนี้ก็คือกรณีที่เรา ตัดรูอะไรทิ้งไปเนี่ยตัว utilization มันก็จะลดลงนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ ที่ได้มาใน step นี้นะคะ ถัดมานะคะเราสามารถที่จะทำการ หมุนนะคะตัวชิ้นงานได้นะคะ เราก็มาหมุนลักษณะชิ้นงานให้มันเป็นไปตามที่เราต้องการนะคะ โอเคอยากจะได้ในลักษณะนี้นะคะเก้าสิบองศาเราก็กดโอเค จากนั้นก็ทำการ regenerate โปรแกรมก็จะคำนวณอีกทีหนึ่งนะคะ อ่าอันนี้ก็คือจะได้รูปแบบที่เราต้องการนะคะ ทีนี้ถัดมานะคะพอเราได้ตัว ลักษณะการวางแล้วเราก็ต้องมาสร้างตัว stretch web นะคะ ก็มาที่ตัว stretch web เราก็เลือกอันนี้เราก็จะเลือกแบบลักษณะที่เป็นวงรีนะคะเราสามารถที่จะใส่ค่าที่เราต้องการได้นะคะอันนี้ก็จะขอใส่ค่าตามตัวอย่างนะคะ โอเคเสร็จแล้วเราก็ทำการที่จะลากมาวางในตำแหน่ง ประมาณนี้นะคะที่เราต้องการกดโอเค เราก็จะได้ชิ้นแรกแล้วนะคะก็ด้านล่างนะคะทำเช่นเดียวกันกับแบบเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ทำการ drag มาวางนะคะ สามารถปรับตำแหน่งได้นะคะ ประมาณนี้ ก็โอเค อันนี้เราก็จะได้ลักษณะของตัว stretch web แล้วนะคะ ถัดมานะคะก็จะมาทำการสร้างตัว pilot hole นะคะ ก็จะอยู่ไอคอนทางด้านนี้นะคะ เป็นการ กำหนด ซึ่งตัวนี้เราก็สามารถปรับเปลี่ยนค่าพารามิเตอร์ได้ตามที่ต้องการนะคะ โอเค เราก็จะเอามาไว้ ทางด้านบนนะคะ ประมาณนี้กดโอเค แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะ ที่ด้านล่างอีก ตำแหน่งหนึ่ง โอเค ก็จะได้ตัว pilot hole แล้วนะคะ ใน step นี้ นี่ก็เป็นการออกแบบนะคะ ว่าเราจะวางตัว stretch web ยังไง แล้วก็มีตัว pilot hole ไว้นะคะ ถัดไปนะคะ เราก็จะทำการ เอ่อ เหมือนกับเป็น web simulation นะคะ ให้ตัวโปรแกรมเนี่ยคำนวณนะคะ หลังจากที่เรา เอ่อ ใส่ค่าต่างๆเรียบร้อยละ ตัวโปรแกรมก็จะคำนวณนะคะ ตัว web simulation โอเค เราก็สามารถที่จะดูได้นะคะ ตัว feasibility ว่าที่เราออกแบบไว้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ตัวโปรแกรมก็คำนวณมาให้นะคะ ถัดมานะคะ เราก็จะมาในส่วนของตัว progressive die process นะคะ เราก็ทำการ generate part feature ตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะ detect นะคะว่าชิ้นงานชิ้นนี้เวลาทำ progressive die เนี่ยมันจะมีฟีเจอร์อะไรบ้างนะคะ อย่างตรงนี้ก็จะเป็น flange นะคะ ก็คือบริเวณที่เป็นพับรอยพับขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีตัว extrusion นะคะ มีตัว dart ตัวนี้นะคะ ตัว emboss นะคะ first form ก็คือบริเวณชิ้นใหญ่ๆนะคะ อันนี้ตัวโปรแกรมเนี่ยเขาจะ detect ให้เราเลยนะคะ ซึ่งเราก็จะสามารถทำการปรับเปลี่ยนได้นะคะ อย่างตัวอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะขอปรับในส่วนของ flange นิดนึงนะคะ โอเค ตัว flange ด้านนี้นะคะ เราจะขอรวม ตัว surface บริเวณนี้เข้าไปด้วยนะคะ ให้เขานับเป็นหนึ่งฟีเจอร์ นะคะ ก็กดโอเค อันนี้ก็ในกรณีที่มัน auto detect แล้วแบบ มีบางอย่างที่เราอยากจะแก้ไขนะคะ ก็สามารถทำได้ หลังจากที่เราปรับตรงนี้เรียบร้อยแล้วเราก็มาในส่วนของตัว process setting นะคะ ตัว process setting เนี่ยก็จะมีการกำหนด parameter นะคะต่างๆ หลากหลายเลยทีเดียว ออย่างตัวแรกนะคะ เราจะมาดู feed direction อาจจะเป็นลักษณะแบบ left to right หรือ right to left นะคะ ก็สามารถเลือกได้ first hit line นะคะ ก็เส้นประเส้นนี้นะคะ จะให้อยู่เริ่มต้นที่บริเวณไหนนะคะ เราก็สามารถที่จะ ปรับค่าได้นะคะ อันนี้ก็เป็นโดยประมาณนะคะ ก็สามารถปรับได้แล้วก็ค่าพารามิเตอร์ต่างๆ พวกนี้นะคะ ก็สามารถปรับได้ อันนี้ก็ขอใช้เป็นลักษณะของ default นะคะ หลังจากที่เรากำหนดตัวพารามิเตอร์ใน process setting แล้วนะคะ ก็มาในส่วนที่เป็น ทู ดี process นะคะ generate ทู ดี process ตัวโปรแกรมก็จะทำการคำนวณนะคะว่า เราควรจะมี process ทั้งหมดอยู่กี่ step นะคะะมาลองดูว่าตัวโปรแกรมคำนวณให้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อย่างตัว step ที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีเรื่องของการเจาะรูนะคะ ตรงส่วนที่เป็น stage web นะคะ แล้วก็ pilot hole นะคะ แล้วก็มีการ cut ตัว scrap นะคะ step ที่สองก็มี pilot hole แล้วก็ cut scrap อีกชิ้นหนึ่ง step ที่สามก็มี cut scrap ที่เหลือนะคะ แล้วก็ process ที่สี่ โอเค ทีนี้เราอาจจะอยากปรับเปลี่ยนนะคะมาเริ่มที่ตัว scrap นะคะ เราอาจจะอยาก ปรับรูปแบบใหม่นะคะ เราก็ทำการตัด โอเค ด้านล่างนะคะ สังเกตว่าตัว โปรแกรมก็จะ modify scrap นะคะะอันนี้ที่เราตัดเพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะมีเป็นชิ้นๆเพิ่มเข้ามา เราก็สามารถที่จะ merge เราอยากจะ merge ตรงนี้ เดี๋ยวนะคะ cancel กัน merge ตรงนี้ด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านล่าง โอเค แล้วก็ตรงกลาง ให้เหลือเป็นแบบสามชุดนะคะ โอเค อันนี้ก็คือ จะสังเกตว่าตัว โปรแกรมก็จะ ปรับให้เราแล้วนะคะ เรียบร้อย ก็ ทีนี้เราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะคะ ตัว process เนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มก็ได้นะคะอ่าเพิ่ม step ขึ้นมา ก็อันไหนที่ไม่จำเป็นก็ลบทิ้งนะคะ ก็ง่ายๆ สามารถทำแล้วก็ modify ดู โอเค อันนี้ก็เราจะมาลองปรับกันดูนะคะ ก็ ในส่วนของ step ที่หนึ่งเนี่ย เราอยากจะเป็นทำในตัวของ piercing อ่า อันนี้โอเค ตามนี้นะคะ เป็น piercing แล้วก็ pilot hole นะคะ ส่วน step ที่สองเนี่ย เราก็จะเริ่มมีการตัดตัว scrap นะคะ scrap ชิ้นนี้เราก็สามารถที่จะเลือกให้มัน cut ได้นะคะ มันก็จะทำการตัด scrap ด้านบนด้านล่างนะคะ นอกจากนั้นแล้วเราคิดว่าโอเคใน step ทู ดี เนี่ยเราอยากจะต้องการจะ ตัดตรงรูเจาะนี้ด้วยนะคะ เราก็สามารถทำได้นะคะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงว่ามันคือจุดไหนหก สิบเอ็ดโอเค สิบเอ็ด cut สิบสอง โอเค ก็ฉะนั้น step ที่สองนะคะ ก็จะมีการตัดตัว scrap นะคะ แล้วก็มีการเจาะรู นะคะ แล้วก็ step ที่สาม ก็จะเป็นการตัด scrap อีกส่วนหนึ่งที่เหลือ ตรงกลางนะคะ โอเค อ่ะเราก็จะได้ step ตามนี้นะคะ เมื่อเราทวนดูแล้วว่า เป็นไปตามที่เราต้องการก็โอเค step ที่สี่ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไร เราก็สามารถที่จะ ลบทิ้งได้นะคะ เราก็ทำการ validate ดูนะคะ ว่าที่เราออกแบบโอเคไหมนะคะ โอเค เราก็ทำการ save process ที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วก็ ปิดไปนะคะ ถัดจาก สอง ดี แล้วนะคะ อันนี้เราทำ สอง ดี เสร็จ เราก็มาทำในส่วนที่เป็น สาม ดี process นะคะ ก็ generate สาม ดี process ก็จะสังเกตเห็นว่าลักษณะของตัว รูปแบบนะคะ ก็จะเหมือนกัน ตัวโปรแกรมก็จะ ทำการคำนวณให้นะคะว่าเรา น่าจะมีตัว process อยู่ทั้งหมดกี่ step นะคะ แล้วเราก็มาพิจารณากันดูว่า process ที่ กำหนดไว้เนี่ยโอเคไหมนะคะ อันนี้เราอาจจะอยากเพิ่ม เอ่อเขาเรียกว่าเป็น idle idle process นะคะ จาก สอง ดี มาเป็น สาม ดี อ่ะ step นี้เราก็อาจจะปล่อยทิ้งไว้นะคะ ไม่ไม่ไม่ได้ทำอะไรกับมัน แล้วก็มาเริ่มที่ process ที่ตัว เอ่อ ห้าสิบ นะคะ เราก็ มา modify นะคะ มาดูว่าตัวโปรแกรมทำอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีตัว emboss นะคะ แล้วก็ใส่ตัว dart นะคะ ใน step นี้ก็มีทำ flange นะคะ สองอัน แล้วก็มีตัว extrude สองอันนะคะ แล้วก็ step นี้มี flange ด้านนี้ขึ้นมา step ถัดมาก็มีลักษณะของตรงรูเจาะนะคะ ส่วนรูที่มีด้านข้างนะคะ ตัวนี้สองอันนะคะ จะมีสีฟ้าๆ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการเจาะแบบที่ต้องเป็น cam นะคะ ก็มันจะมีสัญลักษณ์แจ้งให้เราทราบนะคะ โอเค แล้วก็อีกสองอันนะคะ มีเป็นอันนี้ก็เป็น idle เหมือนกัน แล้วก็มีการ trimming นะคะ อ่ะ เราก็ดูว่าเราต้องการตามนี้ไหม หรือว่าเราอยากจะ modify อะไร อันนี้ก็เดี๋ยวจะขอ modify นิดนึงนะคะ โอเค อันนี้เราอาจจะดูตัว embossment ตัวนี้อาจจะขอย้ายมานะคะ มาอยู่ใน step นี้แทน อ่า ถัดไปนะคะ อยากจะโชว์ตัวการปรับมุมของชิ้นงานนะคะ อ่า อันนี้เราอาจจะเพิ่มตัว process ขึ้นมาอันหนึ่งนะคะ ก็อันนี้เสร็จแล้ว ตัวนี้เราอยากที่จะหมุนตัวชิ้นงานนะคะ เพื่อที่จะสามารถเจาะรูตรงนี้นะคะ ให้มันอยู่ในแนวตรง อตอนนี้เนี่ยลักษณะของชิ้นงานมันจะมีความเอียงๆนะคะ เราก็จะปรับมันนิดนึง โอเค ก็ปรับให้อยู่ในมุมประมาณลบยี่สิบ จะสังเกตเห็นว่ามุมตัวนี้ก็จะถูกปรับขึ้นมานะคะ เราก็สามารถเจาะรูได้ในแนวตรงนะคะ ก็เราอาจจะอยากปรับอีก step หนึ่งนะคะ step ที่ เก้าสิบ ด้วยเหมือนกัน ก็เอา step ที่ เก้าสิบ synchronize กันนะคะ ก็โอเค step นี้ สอง step นี้ชิ้นงานก็จะถูกบิดขึ้นนิดนึงนะคะ อ่า แล้วเราก็มาทำการเอ่อ move นะคะ ตัวรูเจาะนะคะ เอ่อ เอ่อ เราก็มาดูว่ารูเจาะอันนี้อยู่ไหนนะคะ สาม สี่ โอเค สาม สี่ สิบ นะคะ ก็เลื่อนมาที่ สาม เอ่อ สี่ นะคะ เราสามารถเลื่อนอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ สิบ โอเค อ่ะ มาทวนกันอีกทีนะคะ ก็ process แรกเป็น idle นะคะ แล้วก็มีการทำตัว flange นะคะ แล้วก็ตัว dart อ่า แล้วก็มีลักษณะของตัว extrusion ขึ้นมานะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัว ถัดมาตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของตัว embossment นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ step แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นการเจาะรูต่างๆนะคะ แล้วก็มีการหมุน แล้วก็เจาะรูนะคะ ด้านข้างตรงนี้ แล้วก็ step ถัดไปเป็น idle แล้วก็ trim ที่เหลือนะคะ โอเค พอเราได้ process ที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็มา validate validate ดูนะคะ ก็เรียบร้อยดีนะคะ ก็สามารถกด save process ได้ จากนั้นเราก็ทำการรวมกันนะคะ หรือกดปุ่ม summary นะคะ ก็จะเป็นการรวมตัว สอง ดี แล้วก็ สาม ดี เข้าด้วยกันนะคะ โอเค อ่ะ ก็จะเป็น process รวมทั้งหมดนะคะ ที่เราออกแบบไว้นะคะ ทีนี้เรามาดูข้อมูลนิดหนึ่ง ตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะคำนวณให้เราเลยนะคะ ว่าแต่ละ process เนี่ยสรุปมีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ข้อมูลทางด้านเทคนิคนะคะ ก็จะมีลักษณะของตัว die load นะคะ ก็ตัวโปรแกรมก็จะคำนวณให้ในแต่ละ process ที่เราออกแบบไว้ด้วยนะคะ die energy เท่าไหร่นะคะ มีลักษณะของตัว shut height นะคะ shut height เท่าไหร่ stroke per minute อ่ะพวกนี้ตัวโปรแกรมก็จะคำนวณมาให้นะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของราคานะคะเรื่องราคาก็จะมีให้นะคะ ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดนะคะ เราสามารถที่จะ generate เป็น report ออกมาได้นะคะ ก็ ตัวโปรแกรมก็จะสร้างตัว report นะคะ ที่อยู่ในรูปของ Excel ไฟล์นะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เปิดตัวไฟล์ขึ้นมาอันนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลที่เมื่อกี้เราเห็นอยู่นะคะ ก็ตัวโปรแกรมก็จะเอามาลงเป็นข้อมูลไว้ให้นะคะ อย่างตัวนี้ชิ้นงานนะคะ bounding box นะคะ มีขนาดกว้างยาวสูงเท่าไหร่นะคะ ก็จะใส่ข้อมูลขึ้นมา ตัว nesting layout เป็นแบบไหน มี material utilization เท่าไหร่นะคะ ก็จะมีข้อมูลมาราคาอะไรเงี้ยที่อ้างอิงจากที่เราใส่ไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวอันนี้ die size นะคะ ก็มีข้อมูลนะคะ เรื่องของ cost นะคะะก็จะใส่ข้อมูลเข้ามา ในกรณีที่เรามีเครื่องจักรอยู่นะคะ เราอาจจะใส่ เอาข้อมูลมาใส่นะคะ แล้วก็ให้ตัวโปรแกรมเนี่ยช่วยคำนวณได้ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ อย่างสมมติเครื่องจักรที่ หนึ่ง เอามาใช้เนี่ยมันโอเคไหมอ่าถ้าขึ้นสีแดงๆตัวนี้ก็คืออันนี้ไม่เหมาะสมนะคะ ไม่ได้ต้องเปลี่ยนตัวเครื่องจักร เราก็สามารถเอาเครื่องจักรของเราเนี่ยมาใส่อยู่ใน library ตัวนี้ แล้วเราก็จะคอยเลือกได้นะคะ อันนี้ก็เกือบได้ละ มีแต่ตัว press ตัว เอส พี เอ็ม ตัวนี้นะคะ ที่อาจจะ ไม่ได้ ตามสเปคที่คำนวณนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการนะคะที่ตัวโปรแกรมจะคำนวณมาให้เรานะคะ ซึ่งถ้าเราดูแล้วเรา เอ อยากจะปรับเปลี่ยนอย่างอื่นก็สามารถทำได้นะคะ ก็กลับไปที่ไฟล์แล้วก็ปรับเปลี่ยนแล้วก็ generate report ออกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ cost breakdown นะคะ การทำราคาต่างๆ แบ่งย่อยออกมานะคะ ในแต่ละตัว operation นะคะ detail ย่อยๆออกมา แยกออกมาเลยนะคะว่า step ที่ หนึ่ง มีอะไรบ้าง step ที่ สอง มีอะไรบ้าง ก็มีภาพประกอบนะคะ ก็สามารถเอาไปวิเคราะห์นะคะ แล้วก็เอาไปใช้งานได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามถ้าท่านใดสนใจหรือมีคำถามอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเรากลับมาได้ตามช่องทางต่างๆเหล่านี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ